สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามเที่ยง เปิดออกมาก็เห็นข้าว ฝนตกฮำเลยเนาะพี่น้องนะ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มออกแสงแดดแล้วได๋ มันยังปอยๆอยู่ โอ้ ยายกับงัว ไม่ธรรมดา กับงัวเพิ่นน่ะก็ดี งัวอยู่ ของแม่ออนได้ตัวนี้นี่พี่น้อง แม่ออนประมาณ 10 กว่าไฮ่นี่แหละ ของเฮาน่ะประมาณ 20 ไฮ่ มื้อวานหนึ่งตก ตกตั้งแต่จักโมง จักโมงวะ ตั้งแต่เที่ยงคืนมื้อวานนี่ จนฮอดมื้อใหม่มา จนฮอดยามมื้อเช้าตอนนี้ สิว่าแนวใดซะ ตกวันเสาร์เนาะ กลางคืนวันเสาร์ แม่นบ่วะ กลางคืนวันเสาร์เนาะ มันสิตื่นเช้ามากับวันอาทิตย์ พอดีเบิดมื้อจนวันอาทิตย์ เบิดมื้อวันอาทิตย์นะ วันจันทร์ยามมื้อเช้ามายังตกอยู่พี่น้อง จนเดี๋ยวนี้ก็ยังยิบๆๆอยู่ สิไปเบิ่งข้าวเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าด มาเด้อขวัญเอ้ย หากะสิเห็นแดดพี่น้องเอ้ย แดดออกมาแล้ว เริ่มแดดออกมาแล้วพี่น้อง หากทางยังเปื้อน ข้าวเฮาก็ยังบ่ว่า ยังบ่อันนั้น ยังบ่แห้งดอก ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้กู้ สังเกตน้ำ น้ำนี่จะกี่นะบก ฝนตกมื้อเดียว เต็มๆเลย ผู้ โค้ง โหด จะมากระดอกกระเดี่ย โอ้ย สะพรขาวไปเลย พี่น้อง วานนี้พ่อเจ้ยเพิ่นมาหุบ บ่จักสิหุบไปทางใดจังได๋ สิไปปีน เปียกแท้เปียกว่า สิได้ย้ายนี่พี่น้องเอ้ย สิได้หุบข้าวนี่แหละ ย้ายไป โห จุดเร่งเลย มาสิได้อันนั้นซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ย้ายก้อนข้าวซะก่อน ย้ายออก มันกำลัง แดดกำลังสิมา ย้ายออกให้มันมัง โอ้ย เห็นแล้ว แล้วสิเป็นลม อัปเดตอาการข้าวพี่น้องเอ้ย ไคแน่โตนั้นมันบ่ล้มแล้ว มันค้างในตอเฟือง โตนี้ติ คันข้าวฝนตกฮำแหละมันอันนั้น มันแห้งแล้วเฮาเอาไปสีกินแล้วมุ่นได้พี่น้องเอ้ย บ่แซ่บ เซอะข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เซอะออกพี่น้อง เซอะออก ปีน ปีน ปีนขึ้น เซอะแต่โตมัน อันมันแจบแน่นี่ ซุมมันล้มนี่เฮาเซอะ โตมันแจบ ให้มันบาง มันแห้งไว เซอะแล้วนะ โตนี้ยังบ่ได้เซอะ มันอันนั้นโพดพี่น้องเอ้ย มันเป็นน้ำฝน มันแจบ บ่มีแต่ของเฮาดอก ว่าพื้นกะเด้ บางเจ้ากะเบิดท่ง ตัดอีก อันนี้เฮายังว่าเฮาเกี่ยว มันแจบพี่น้อง เห็นไหม มันแห้ง โตนี้ไคแน่นี่ เฮ็ดนาก็เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ดพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นมันยากลำบากแท้ ຄັນອີກຕົກອີກຈັກມື້ໜຶ່ງສອງມື້ນີ້ ເຂົ້າເຮົານີ້ 100% ອອກງອກ. ວານນີ້ພໍ່ເຈີມາຮຸບ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວ ເພາະວ່າມັນອັນນະ ມັນພັດຕົກລົງມາຕະຫຼອດເນາະ ຝົນພັດຕົກລົງມາຕະຫຼອດ ແຈບຄັກປານຫຍັງເລີຍ. ເຫັນແດດແນ່ມື້ນີ້ ທາງໃດນີ້ໄດ້ເຫັນແດດນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າຕົກຈາກໆລົງມາ. ເສີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ງົວບໍ່ ງົວກິນເຂົ້າເຮົາບໍ່ເນາະ. ງົວແມ່ເຖົ້າອ່ອນກິນເຂົ້າເດ້. ງົວກິນເຂົ້າ ຜູ້ເຈົ້າຈັກໄປໃສບໍ່ ເບິດແລ້ວ. ງົວແມ່ເຖົ້າອ່ອນກິນເຂົ້າ ປາດໂທ້ ອີແມ່ ປາດ ເບິດບັກຫຼາຍ ໄດ້ແຕ່ວ່າບໍ່ເບິ່ງຫັ້ນນະ. ໂຫ ໂຫ ເບິດບັກຫຼາຍໜຶ່ງ. ໂຕນີ້ແຮງຄັກ ສອງໄຮ່ນີ້ລຽນຕິດກັນນີ້ລົ້ມ ເຂົ້າລົ້ມ. ໂອ້ຍ ມີແດດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນແດດແລ້ວເດີ້ ມີແດດແລ້ວນະ. ໃຫ້ເຊົາຊະ ຝົນກໍດີ ພໍຊິໄດ້ມັດເຂົ້າມັດນ້ຳໄປປັ່ນ. ໂຕນີ້ໄຄແນ່ ແຕ່ມັນບໍ່ລົ້ມ. ໂຕລົ້ມນີ້ກະຈັກແມ່ນຈັກໄຮ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂຕນີ້ ສີ່ ຫ້າ ໂຕນະລົ້ມທາງກາງ ຫ້າໄຮ່. ໂຕນີ້ໝ່ອງກົກຂາມ ໝ່ອງບໍ່ງາມ ໂຕນີ້ ປູກັນສາດໄປເລີຍ.
ปูปานสาด โอ้ย พี่น้อง คัก สิได้กู้โตนี้กะอีกหลายมื้อ เป็นอาทิตย์หน้าพู้นแหละสิได้เกี่ยวอีกดิ ค่อยเกี่ยวไปค่ะ มันหวิดโตล้มเฮากะไคแน่ดอก ค่อยไปเกี่ยวไปกับยายกับพายุ เกี่ยวสองคน โอเคพี่น้อง เฮาหวังว่าคือสิจบแค่นี้เนาะ เพราะว่าฝนน่ะคือสิบ่มีอีก <laughs> โอ้ย จนอยากฮ้องอยากไห้ บ่ว่าไผ บางคนกะตัดเนาะ บางคนกะเกี่ยว ของแม่ออนกะหลายมื้อเติบ ของเลากะเปียกคือกัน ของน้องอ้ำกะเปียก หากไผกะสิคือสิบ่หลายเท่าเฮา เฮาประมาณ 20 ไฮ่แหละ 20 กว่าไฮ่ โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สบายดี